แต่พ่อเนาะ
สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง นี่ก็มาขึ้นเพื่อนมีตู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
เป็น
กำลังสิขึ้น เพื่อนเจอเชี่ยวกันอ่ะเยี่ยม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  เฮ็ดได้บัตรสิแบ่งเชี่ยวได้บัตร เฮ็ดได้สิแบ่งเชี่ยวบัตร
แถวใต้
จูดูอยู่นี่ ไง
เอาแป้นนี่แป้นนี่ ก่อขึ้นไปตั้งเขาเอาแป้นเนี่ย คือลงไปแถว แป้น แถวพุ่นแล้วแถวใต้พุ่นแล้วเขาขายอยู่
ฮะ จะก็ไปใส่หมวกลูก เย็นจ้วยจ้วย เย็นจ้วยจ้วย
เมียเด้อขีดนะ
เนี่ยไอ้พามา
บ้านเฮาบัดแข่งกัน
มาแต่เช้าไทย
อาจารย์มือมาใส่ไปนี่กระเดกกระเดกค่ะ อยากได้ไอ้ตี
อยากได้อะ มีอันเดียวบาทนี้
รถได้ รถแล้ว
งอกเลยน่าอยากได้งอกเลย
มีแล้วจอดเลิก
แล้วนี่
ไปพุ่น
อยากได้ให้เอาแล้ว
เจนกเจนวลก็ลงไปพุ่นบัด
กำลังสิขึ้น
มีหยังมีหยังแน่ ฮะ
เอ้ยเสี่ยวเอ้ยวะ
เสี่ยวก็อยากได้ของเสี่ยวอะ
มีอันเดียวลูกอะ เอาให้นี่ก็ให้เองก็แหละเสี่ยวนี่
นั่น
เงินดุนจ้ะเงิน เรียบร้อยบัด ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หลายเนาะ
ขึ้นนี่ได้บ่ทันได้ฮอด
สบายดี สบาย สบายดี
แต่ปลูกแต่มัน
สบายดีสบายดี
ก้มแต่มัน โอ้คุณแหละอย่างไร
เฮ้ย
อย่าอมที่ลูกเจ็บปากเลย
ง่ายเลย
เจ็บปะอะเจ็บปะอะ เอ้ย
เปียงเป็นต่างหาก
เย็นจ้อยจ้อยแท้อันนี้
เปียงเป็น
เย็นจ้อยจ้อย พี่น้องทางนั้นกำลังเริ่มมาเนาะ กำลังเริ่มสิ ตึตะใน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 
เอาไปมาไป
ขึ้นเฮือนใหม่ว่าโจมเด้อจ้ะ
มาบ่ มาหอมเลยมาจังหวัดมา
ไป
เฮ้ย
แค่นั้นบ่นี่
ยัง อย่าแกะไหมมันสิเฮียฮะ
พอจ้ะ
ของแม่แต่หึงแล้ว กำลังเริ่มสิเฮพี่น้องเลยเนาะ
ของเพื่อนนะ เที่ยวเลย
เอ้ยญาติบ่ให้เสียอมแน่ให้เสียอมแน่ อมรอด
หมวกกับบ่ใส่อีหล่ะ เอา เออ บ่ได้เอามาแล้วนึกว่าให้วะ ให้ก็พ่อเอามาหรอกใส่น้ำบาดน้ำใด เพื่อนเก่งค่ะ กินแล้ว
โดนอีกแล้ว บ่ต้องอมเริ่มอันนี้เด้อ
เอาอย่างนั้นเพื่อนเลย
เก็บไว้ดู
ต้องอมเริ่มอันนี้เด้อ
นี่เพื่อนนี่สิให้นะ เอาจับมือกันนี่จับมือกันนี่จับมือกันนี่
ต้นเขาดูเพื่อนต้นเขา
จับมือกันนี่ เอาจับมือกันก็พอ
ไอ้ถือผ้าได้ด่ะ
อ่ะมาอุ้มน้องนี่
เอาร้าน
พอได้จ้ะ
เอาร้าน
พอถือยังค่ะถือ
เด้น่ะประตูเด้ คือย่างอาบน้ำตำลังเพื่อนน่ะแล้ว กันหาเลยจ้ะ โอ้บ่กันหา
กันหาก็อยู่ในโอบ่
กันหาให้ดูให้ลูกมันถือกันหา
คือเห็นได้อันนี้
ฮะ โอ้ อุจจาระอีหยังอะ
อ้าวย่างตำลังเพื่อนน่ะว่าบ่เพิ่นย่างก่อนคือว่าพาน้ำพาน้ำหนาเนาะ
พระย่างก่อนบ่
พาน้ำหนาเนาะเพิ่นบอกให้พาน้ำหนาไป
ไปย่าง
คอยย่างได้
เด้อ เพิ่นเด้อ
เฮ้ยสิไปนั่งเอาก้อนแห่ทั้งเฮือน
พอดีอ้อมเพื่อนย่าง ย่างห่างกัน
เห็นบ่มันย่างนะ
เอาของน้ำ บ่เยอะบ่ช้าไปหยังติ โอ้ย เอาไปทางมาวะ เอาแพง
บ่ช้าจ้ะ
บ่แพง ลองแล้วก็มีอยู่เก่า เป็นได้ก็อยู่โยมหมดเนาะ บ่เห็นบ่ เห็นบ่ คนหลาย
เนาะ
เนาะ บ่มีออกไม่ยังเอาทั้งตุยเนาะ
เยอะช้าหน่อยกว่าติ
เขาตีนหนึ่งไปใช่ว่านี่
มันเหี่ยแล้ว สนะ สนะเอ้ย ตะ <laughs> ตะ ดีใจวะลูก อีหล่าก็ดีใจวะ อื้อ อีหล่าก็แห่เฮือนแม่ตู้วะลูกวะ เอ้ย
สอง สอง
มาแล้ว สอง สามแล้วเด้
มาพี่ มาพี่
ถาม เพิ่นสิถามเลยนี่ งามนะ เป็นแนวงามนี่ มืด บรรยากาศก็ได้ย่ำมื้อนี้เนาะ
บรรยากาศก็เป็นใจให้พี่ บ่ฮ้อน
ฮ้อนปานใดมื้อนี้
มันได้กินมันนะคะ
ใช่สุก
เดียว เดียวใช่ได้แม่กันนะ
โอ้ ว่าจะว่าทางพวกข้าน้อยมาจากวันไหนเมืองใด ว่ามาหลายผู้หลายคนนะวันนี้ แล้วพวกข้าก็พากันมาแต่ทางพุ้นแล้ว ทางเมืองใหม่ เมืองคำพอง แดนอบอุ่น เมืองมาคำสมบูรณ์ อดีตกาลก่อนปีบ่มีแล้วที่ทุกข์จน เหตุว่าพี่น้องจะต้องเห็นพวก
อย่ามันดอก โอ้ย มันเหี่ยแล้ว ใส่เดียวไปก่อนลูกเอ้ย
แม่ว่าเรื่องเดียวใส่ให้ลูกเลยแม่
เมือเฮือนนะจึงหานะลูกนะ
แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เรามาเขาแข่งไหม เอาไหมเนาะ
เฮ้ย
เขาแข่งไหม
เฮ้ย
โอ้ เด้อ ผู้ข้าสิเล่าให้ฟัง <coughs> อันสิมาค้ำมาคูณของดำของดี ก็ได้มานี่ ผู้ข้าจะเล่าให้ฟัง ของดำของดี ทั้งเงินทั้งคำ พระพุทธ พระธรรมก็ได้มานี่ ค่อยข้ามาใช้แหลูกทองมองลูกบัว พวกของข้า ข้าทองดาว พวกผู้ข้าก็ได้มานำ แหลูกทองมองลูกบัว พวกผู้ข้าก็ได้นำมา ผ้าสิ้นไหมแพรวาพร้อมทั้งเมื่อน้อยเยอะ ปูลาดพื้นเถิงข้าวหอย
ยังคือเฮ็ดปากจูแท้นะ
บ่
ส
ตูน
ที่สามทรงพระนคร เสาต้นที่สี่ชื่อว่าท้าวขวัญเมือง เสาต้นที่ห้า
เฮาถ้าขึ้นเฮือนงามอยู่
เสาต้นที่หกขุนพระธรรม เสาต้นที่เจ็ดบังห้วยไผ่
เบิ่งแน่ปากนะ เบิ่งแน่ แม่เอากระเป๋าหอยนี่ แม่เอากระเป๋าหอย
เสาต้นที่เก้าชื่อว่าตั้งใจมั่น
พี่มาจ้างแม่ จังไงแม่เอากระเป๋าหอย
ทางตรงนั้นชื่อว่าท้าว
แม่เอากระเป๋าหอยเลย
เป็นกาดตั้งชื่อท้าวบุญเย็น
บางเฮือนแม่ตู้คือเฮ็ดหน้างอแท้
ดังที่
โอเค งูขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
จ้าง
เฮ็ดหน้าบูดเด้ เฮ็ดหน้าบูดเด้
เพราะว่ามีแต่พวกคณะได้ลงขายน้ำ น้ำไหลลงมันจะเที่ยง
พวกนะ
อ้าว เจ้าของมีเพื่อนจะทำได้ไหม
นักเลงบ่ ใส่ถุงเท้าข้างเดียว ใส่ถุงเท้าข้างเดียว
สาธุ สาธุ ถิ่มข้าวให้แก่หมา ถิ่มปลาให้แก่น้ำ ถิ่มมะกอกแก่พาน ถิ่มความจะขึ้นเฮือนใหม่ ให้เงินไหลล้นเข้า พันปีล้านต้น เป็นที่ลงนะ บ่หมดเด้อ หลานก่อสร้าง
คุณเหยียบข้างใน
ขอให้เงินคำไหล
ของเงินแล้ว เหยียบไหนก่อน เงินไหน
การก่อสร้าง
เฮ็ดหน้า ดูทำหน้าสิ อุ้ย ตีหน้าแม่อีกอันนี้ นี่
ตีกันอีก
ตีกันอีก
ดึงคอตัวเองนะสาวเลย ดึงช่อยลูก อมเลยฮะ อมแล้ว
มักอมวะ เสี่ยวก็มักอม
อมแล้วเฮ้ย อมแล้ว อมช่อยเฮ้ย
<laughs> ໃສ່ຫົວເປີດທ່ານທາງ
ມີເພື່ອນນະ ຄືໝູ່ແທ້ບໍ່?
ໝູ່ໄຫນແມ່ຕີໜ້າແມ່ບົວໆຢູ່ນັ້ນນະ.
ອັນນີ້ບໍ່ມັກຄົນຫຼາຍ ອັນນີ້ນະມັກຄົນຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍຫ້ອງ.
ອັນນີ້ບໍ່ມັກເອົາໄປ.
ອັນນັ້ນບໍ່ມັກຄົນຫຼາຍ.
ລົດ ມັກລົດ.
ຮະ ຮະ ຂວາ ເອຍ ເອຍ ເອົາໄວ້ນະ ເອົາໄວ້
ເງິນແສນໄດ້ມາ ສາມ ຈ້າງມາເຈົ້າໄດ້ມາໂຮມ ສີ່ ທາສີທາສາໄດ້ມາຊ່ວຍ ຂັນຫ້າ ເຈັບປ່ວຍໄຂ້ເຮືອນນີ້ບໍ່ມີ ຂັນຫົກ ໃຫ້ໄດ້ເປັນພະຍາຫົວໜ້າໝູ່.
ເຈົ້າຂຶ້ນຕົວນັ້ນນະລູກ ເຈົ້າຂຶ້ນນັ່ງພຸ້ນນະ. ເອົານີ້ຂຶ້ນນັ່ງພຸ້ນ.
ຫາ ກ່ອນເງິນເພິ່ນເກັບໃສ່ຖົງເດ້ ກ່ອນເງິນ ຫາ ເພິ່ນເກັບໃສ່ຖົງກ່ອນຄ່ຳ.
ນີ້ກໍນັບບໍ່ ນັບກັນເນາະ.
ແມ່ພາຂຶ້ນ ວິທີເອົານຳເລື່ອງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເບິດເທົ່ານີ້ແຂກຄົນເນາະ ກັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເອົາໄປໂຮງແຮມເນາະ.
ຕູ້ເຖົ້ານີ້ ຫຍອກຕູ້ເຖົ້າແດ່ ແດ່ມຶງໄງ.
ຕູ້ເຖົ້າໄດ້ຍິ້ມນຳຕູ້ເຖົ້າໄດ້ລູກ ຕູ້ເຖົ້າ.
ບໍ່ຍິ້ມແລ້ວ ບໍ່ມັກຄົນຫຼາຍເລີຍ.
ນໍພໍ່ນອນຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ ຝັນດີວິເສດ ຝັນວ່າເທບເຈົ້າເອົາແກ້ວໃສ່ມື ຍາພໍ່ກໍຖືວ່າຄ້ຳຄູນເຮືອນຫຼັງປຸກໃໝ່ ໃຫ້ມັນໃສສ່ອງເຫຼື້ອມຄົນຍ້ອງ ຂໍຫຼຽນຂໍ້ໜຶ່ງ ອະນຸໂມທະນາສາ
ສາທຸ ທຸໄວ້ລູກ ທຸໄວ້ ທຸ
ທຸ ທ່ານທອດຂອງທິບ ນານາມີໝາກມູນພໍລ້ານ ມີທັງພູສາຜາອາພອນທີ່ແພງ
ຖ່າຍເປັນບາງຄັ້ງບາງຕອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລູກກໍບໍ່ຢູ່.
ເຈົ້າທອດທານຂໍ້ສອງ ອະນຸໂມທະນາສາທຸເດີ. ຂໍ້ທີສາມນັ້ນ ພະພົນອາຄັນພະພົມຢູ່ຟ້າ ທ່ານທອດອຸດສະກັງ ສຸວັນທາລົດກິ່ນຫອມຫ້ອຍເຮົາ ມາຫົດຜົງຄຸນເຖົ້າ ສາລາການໄກວແກ່ ຫົດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໃຫ້ຍືນໝັ້ນຢູ່ຄູ່ປີ ຂໍ້ສາມ ອະນຸໂມທະນາສາ
ທຸ
ຂໍ້ທີສີ່ ຂໍ້ສຸດທ້າຍນັ້ນ ຄັນວ່າທໍລະນີເຈົ້າທ່ານທອດໂພຊະນັງ มีอาหารทิพย์เครื่องกินบ่มีให้ ไผผู้จนจนให้อนาถาอึดอยาก ย่าพ่อขอฝากชีวิตไว้ ย่อให้บ่ขาด
ผู้อาทองมาพุ่น
ย่าพ่อขอฝันเท่านั้นจะรุ่งเกินคิงโลก คือดังคนมาปลุกตื่นมาเดี๋ยวนี้ ทั้งเรามีผ้าเข่าของกินเอาอัง เป็นดังขันกระรอกหมอเกี่ยวกับบ่ปาน อนุโมทนาสาธุเด้อ และนอกนั้นบ่ได้เด้อ จะได้ตัวนั้นก็ดีนะเด้อ บ่ได้ให้มาเด้อ บ่ถือไว้ เอาว่าวันนี้
เอาเข้า
บ่เข้ากินไม่ได้หรอกวะ
แขนก่อน
ผูกแขนตะพามได้ไหม
เด้
ผู้ให้อันลุง
ตะพาม
ผูกคือกันนั่นแหละ เป็นใหญ่แล้วก็พาม ใหญ่แล้วมันจะใหญ่โลด อำจังมัน
รถคันขาวว่าจะมาให้
โอเค จ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง จ่อยสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
เอาอะไรเป็นแผลครับ
ผูกแขนไปตู้ก่อน ผูกแขนไปตู้ก่อน
ลูกหล่ะ หล่ะจะกินข้าวจักลูกหมูบ่ นั่น กินข้าว กินข้าวกับตับไก่จักลูก ไก่เด้อ ไปนะ ไป
ไหนตับไก่มีบ่ตับไก่นะ
มีน้ำมันแล้วลูกเอ้ย
โอ้ กินตับไก่บ่ลูก
นั่น นั่น
เอ้ย
กับมือใส่ลูกหลาน
เอาวะ ให้ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีนะ ให้ร่ำให้รวย ให้
เฮือนใหม่แฮงเด้อ บัดนี้ร่ำให้รวย มันยืน จับเอาอยู่บ่ลูก
จับเอาเงินแล้วเนาะ
ซื้อแล้ว แบบที่ไหนเหรอ เราว่าจักใบแน่ เราว่าจักใบแน่ แน่เดียว แล้วแบบแขนก็แล้ว
เอา เบิดแล้วบ่บัดนี้
ได้เบิดแล้วแบบ
เบิดหมู่แล้วบ่
เบิดเลยนี่
เอาเบิดแล้วก็ซาซาซา
ซาซาก่อนนะ
ซาซา ซา ซา ถูกแล้ว มาซาซา มา มา เอา เอา ซาซา มาซานี่ เอา ซาซา ซา
เฮาก็นึกว่าเพิ่นซาหยัง
ให้กับเอ้ย เฮือนพ่อเฮือนแม่นี่แล้ว อ้าว อยู่ดีมีแฮง
หลานมันก็ได้นะ
แม่เนี่ย
เฮ้ย ยังอ่ะ ยังดีๆ ยังดีๆ
โอ้ย
มันก็ตัก
โอ้ย ไกลๆ เนาะ
เด็กเงาเลย
ลิงเฮ้ย
เว้าไปที่
ลิงได้เฮ้ย
ฮะ
แม่นอยู่ ลิง ลิง มันกำลัง อันแม่นอยู่ ตัวหลักๆ มันแม่นเพิ่ง อ้า ให้โอ้ย หลานข่อยนะ หอมชื่อก็ให้แม่ เดี๋ยวก็น้ำตาคุกๆ ไปหา
มาเลย
แม่แม่นาเพิ่นน่ะ โอ้ สาวข่อย เฮ้ย ผ่าแขนมาเลย
ยังอยู่
เอามาให้เลย อ่ะ ผูกได้ลุงบุญกับตูดไปตูดมาอยู่
เออ
เนาะ จะให้ตูดไปตูดมาเฮ็ดแบบตูดไปเลยนะค่ะ
ลงเฮือนไปเลยนี่ติ
อ่ะ จับไปเลย หลานกัน
ขนมน้ำพักเพื่อนน่ะ ลงมายายหมู่แล้วเลย
เอา พ่อไปย่อเข่ากันไป
ได้ยังนี่
ได้ย่อไปเจนั่นน่ะ เอาไปแน่พ่อ ພໍ່ຜູກແຂນກ່ອນພໍ່. ໄປໃສນະ? ໝູ່ຊິຜູກແຂນໃຫ້ນະ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ป้าจ่อยก็สิจบคลิปพຽงส่ำนี้ก่อนเนาะ ດຽວຍໍເຂົ້າເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ ຊຸນລະມຸນແດ່ເດີ້ເນາະ ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ ຈົບແລ້ວ.